โอเคนะครับวันนี้เราจะขึ้นเรื่องฐานรากครับ นะครับซึ่งเป็นส่วนล่างสุดของอาคาร แล้วก็เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในในการในในอาคารนะครับ ถ้าฐานรากมันพังเนี่ยนะครับองค์ประกอบอื่นๆก็อยู่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นฐานรากมีสองแบบ นะครับ เรามีฐานรากอยู่สองแบบเราเรียกเป็นฐานรากแผ่ นะครับ บางคนก็เรียกว่าเป็นฐานรากตื้น เหมือนกันนะครับ จะเป็นเรียกฐานรากแผ่หรือฐานรากตื้นก็ได้ นะครับ ถ้าเราเรียกฐานรากแผ่เนี่ยภาษาอังกฤษก็จะเรียกเป็น spread footing เห็นไหมครับ spread footing เห็นไหมครับ ถ้าคุณใช้คำว่าฐานรากตื้นเนี่ยก็จะใช้คำว่า shallow footing เห็นไหมครับ ได้ทั้งคู่นะครับ ก็เขาก็เรียกกันทั้งทั้งสองอย่างนะครับ บางคนก็เรียกฐานรากแผ่ บางคนก็เรียกฐานรากตื้น เพราะว่าถ้าฐานรากแผ่ก็ดูจากพฤติกรรมของมันก็มันเหมือนฐานรากแผ่ ใช่ไหมเหมือนเป็นมันแผ่ๆออกนะครับ ฐานรากแผ่ก็เป็นแบบเนี้ยนะฮะ ฐานรากแผ่นะครับ ฐานรากแผ่ใช่ไหมฮะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือฐานรากเสาเข็ม บางคนก็เรียกว่าเป็นฐานรากลึก เห็นไหมครับ ถ้าเราเรียกภาษาอังกฤษก็จะเป็น pile foundation หรือว่าเป็น pile footing นะครับ pile ตรงนี้ต้องเติม ed นะครับ เป็น pile ที่ที่ที่ทำหน้าที่เป็น adjective อยู่หน้าคำนามนะครับ เพราะ footing เป็นคำนามนะครับ แล้วก็ pile ก็เติม ed เข้าไปนะครับ เพื่อทำหน้าที่เป็น adjective นะครับ แล้วก็บางคนก็เรียกเป็น deep footing เห็นไหมครับ deep footing ก็เพราะนั้นสองคำนี้มันจะคู่กัน ถ้าเราพูดถึงนะครับ ถ้าเราพูดถึงคำว่า shallow footing ก็จะเป็น deep footing มันจะคู่กัน ถ้าใช้คำว่า spread footing ก็จะคู่กับคำว่า pile footing นะครับเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นฐานรากเสาเข็มเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมแบบก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับ ก็เป็นฐานราก นะครับ เป็นฐานรากนะครับ เสร็จแล้วก็มีเสาเข็มอยู่ เห็นไหมครับ มีเสาเข็มอยู่นะครับ อย่างเงี้ยเราเรียกเป็นฐานรากเสาเข็มเพราะฉะนั้นฐานรากตื้นกับฐานรากเสาเข็มเนี่ยนะครับ ก็จัดเป็นฐานรากทั้งคู่นะครับ เราจะใช้เมื่อไหร่นะครับ เราก็จะใช้ในกรณีที่ฐานรากตื้นเนี่ย ปกติเราก็จะใช้กับชั้นดินที่เป็นไงครับ ดินที่มันแข็งนะครับ ถ้าเราเจอดินที่แข็งนะครับ พวกเจอชั้นทรายอย่างเงี้ย เราเจอชั้นทรายเนี่ยนะครับ เราก็เอาฐานราก วางอยู่บนชั้นทรายได้ ถ้าเป็นทรายแน่นนะครับ อย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับในแถบกรุงเทพมหานครเนี่ยเราเราใช้ฐานรากตื้นไม่ได้เลย เพราะว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเป็นดินเหนียวอ่อนนะฮะหลายคนอาจจะทราบเนาะกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยนะครับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นพื้นที่ดินเหนียวอ่อน เราใช้ฐานรากแผ่ไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเอ่อเราเราจะต้องมีคำหนึ่งที่นักศึกษาต้องรู้จักก็คือคำว่า bearing capacity ครับ bearing capacity bearing capacity ก็คือความสามารถที่ดินจะรับได้ เพราะฉะนั้นบางคนเขาจะใช้คำว่า soil bearing capacity นะครับ soil bearing capacity หรือถ้าเรียกสั้นๆเป็น bearing capacity ก็พอเข้าใจนะครับ bearing capacity ก็คือความสามารถที่สมมุติว่าผมมีฐานรากแบบนี้นะครับ ผมมีน้ำหนักจากตัวอาคารลงมากระทำนะครับ bearing capacity ก็คือความสามารถที่ดินเนี่ยนะครับมันจะรับน้ำหนักจากฐานรากได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเวลาที่เรามี Q ลงมากระทำเนี่ย สมมุติว่าพื้นที่หน้าตัดผมเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้นะครับ ผมมีฐานรากเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย มีน้ำหนักมากระทำที่ ซี จี ของมันเนี่ยนั้นแน่นอนก็จะมีน้ำหนักกระจายนะครับ เราก็อาจจะ assume ว่ามันกระจายสม่ำเสมอ จริงๆ มันจะไม่สม่ำเสมอหรอกนะฮะเพราะว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรสม่ำเสมอหรอกนะครับ แต่เราสมมุติว่ามันสม่ำเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ซิกมาตัวนี้ก็จะเท่ากับ Q ส่วนด้วย A โอเคไหมนี่คือซิกมานี่คือหน่วยแรงที่กระทำบนดินนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามันน้อยกว่าหน่วยแรงยอมให้นะครับของดินนะครับ เราเรียกว่าเป็นหน่วยแรงยอมให้ของดินนะครับ เรามักจะใช้เป็น Q ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ allowable นะครับ ตัวนี้ก็คือเราเรียกว่าเป็น bearing capacity ของดินนะครับ ถามว่าตัวนี้ได้มาได้ยังไงนะครับ ก็ได้มาจากการคำนวณ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันต่อในวิชา Foundation Engineering ในปีหน้านะครับ นักศึกษาทุกคนก็จะได้เรียนในปีหน้านะครับ เราตัวนี้เนี่ยนะครับ เราหาได้จากหนึ่งก็คือการคำนวณสองก็คือนะครับนะฮะคำนวณนะสองก็คือทดสอบในสนามนะครับ มีการทดสอบในสนามนะครับ ดินเนี่ยมันจะเป็นวัสดุธรรมชาติ อาจจะไม่เหมือนกับพวกคอนกรีต ไม่เหมือนกับเหล็กที่เราสามารถควบคุมคุณภาพเขาได้จากโรงงาน โดยมีการควบคุมโดยใช้มอกเป็นตัวควบคุม แต่ดินเนี่ยมันไม่มีใครไปควบคุมมัน เพราะว่ามันเป็นวัสดุจากธรรมชาตินะครับ บางบางพื้นที่เนี่ยก็เป็นดินแข็ง บางพื้นที่ก็เป็นดินอ่อน อย่างสมมติเราไปภาคใต้เนี่ยนะครับ เราก็อาจจะเจอพวกอะไรครับ ตามภูเขานะครับ ดินเขาก็จะแข็งมาก เพราะฉะนั้นในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยก็จะมักจะใช้ฐานรากตื้น เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไอ้ตัว bearing capacity มันสูงเห็นไหมอย่างในแถบกรุงเทพมหานครเนี่ยเราหมดสิทธิ์เลยครับ เราหมดสิทธิ์ที่จะไปใช้ฐานรากตื้น หรือ space footing หมดสิทธิ์เลยครับ เพราะว่าดินมันอ่อนนะครับ ดินมันอ่อนแปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าเกิดเรามี stress ตัวนี้เกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อดินมันไม่สามารถที่จะรับได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ footing มันก็จะพัง มันก็จะเอียง เมื่อมันรับ load ใช่ไหมฮะพอมี load ปุ๊บมันพังเลยนะครับดินก็จะปูดขึ้นมานะครับก็จะเกิดปูดการปูดของดินขึ้นมานะครับเพราะว่าอันนี้ผมวาดเวอร์ๆนะมันเอียงขนาดนี้จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เอียงขนาดนี้นะครับมี load มากระทำปุ๊บมันรับไม่ได้มันก็เอียงก็คว่ำฐานรากมันก็เกิดความไม่เสถียรภาพมันก็พังนะครับเพราะนั้นเนี่ยในกรณีของการที่เราบอกว่าเราจะเลือกว่าเป็นฐานรากแผ่หรือฐานรากเสาเข็มเนี่ยแน่นอนก็จะขึ้นอยู่กับ soil bearing capacity ถามว่าเราอยากได้ฐานรากแบบไหนนะครับในทางอุดมคติเลยเนี่ยเราอยากได้ฐานรากแผ่หรือฐานรากตื้นเพราะอะไรครับเพราะมันถูกมันถูกมันก่อสร้างง่ายวิธีการก่อสร้างฐานรากตื้นทำไงครับก็ง่ายๆเลยก็เปิดดินออกใช่ไหมฮะเรามีระดับดินก็ขุดดินออกนะครับก็ขุดดินออกขุดดินออกเสร็จปุ๊บก็เป็นไงครับปรับระดับโดยทรายละเอียดนิดนึงนะครับเสร็จแล้วก็ปรับระดับโดยของลีนคอนกรีตทุกคนรู้จักลีนเนาะตรงนี้ก็จะเป็นทรายบดอัดเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นลีนลีนก็คือคอนกรีตที่เป็นไงครับที่ strength มันต่ำๆอ่ะหลังจากนั้นเราก็มาตั้งฐานรากขึ้นมาใช่ไหมฮะฐานรากเสร็จแล้วก็เป็นไงครับก็กลบดินนะฮะก็กลบดินง่ายไหมงั้นเราอยากจะทำฐานรากแบบนี้นะครับเนี่ยในทางอุดมคติเราอยากจะทำฐานรากตื้นมากเลยแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าดินตรงนี้มันแข็งหรืออ่อนถูกไหมครับถ้าดินมันแข็งสบายมากเราก็ทำได้แต่ถ้าดินมันอ่อนหมดสิทธิ์ครับหมดสิทธิ์เราไม่มีสิทธิ์เลยที่จะไปใช้ฐานรากตื้นเราต้องใช้ฐานรากเสาเข็มเพราะฉะนั้นถ้าเป็นฐานรากเสาเข็มทำไงครับก็อาจจะนักศึกษาทุกคนอาจจะเคยเห็นไปกันบ้างแล้วนะครับก็มาถึงก็ตอกเข็มเห็นไหมมาถึงก็ตอกเข็มใช่ไหมตอกเข็มเสร็จก็เป็นไงครับขุดเปิดดินแล้วก็ขุดเปิดมันออกใช่ไหมฮะก็ต้องมาขุดเปิดขุดเปิดขุดเปิดออกใช่ไหมฮะขุดเปิดออกจนถึงระดับความลึกค่าหนึ่งนะครับขุดเปิดจนถึงระดับความลึกตัดหัวเข็มทิ้งใช่ไหมฮะมีการตัดหัวเข็มเพราะบางทีเพราะเวลาเราตอกเราก็ต้องตอกอยู่บนดินใช่ไหมฮะเราต้องตอกบนดินแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเอ่อเราเราถ้าเราตอกบนดินแล้วเราไปทำฐานรากอยู่ระดับดินเป็นไงครับตัวอาคารก็ลอยขึ้นไปมันก็จะสูงเยอะเพราะฉะนั้นโดยปกติเราก็จะตัดตัดเข็มทิ้งเสร็จแล้วก็เป็นไงครับหุ้มฐานรากใช่ไหมครับหุ้มฐานรากใช่ไหมฮะแต่ก่อนหุ้มฐานรากผมลืมบอกไปก็ต้องมีตัวเสาก่อนใช่ไหมฮะเราก็จะทำเสาต่อหม้อมีเหล็กใส่เข้ามาใช่ไหมฮะแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการของการทำเสาเข็มเนี่ยมันแพงเพราะอะไรครับหนึ่งก็คือมันแพงที่ตัวเข็มสองคุณต้องมาทำเรื่องของอะไรครับเรื่องของการตอกเสาเข็มนั้นมีเรื่องของงานอะไรครับงานตอกเรื่องของตัวเข็มเองมีเรื่องของงานคุณวุ่นวายอีกคุณต้องเอาเข็มที่ตัดหัวเข็มไปทิ้งอีกนะฮะเพราะฉะนั้นกระบวนการของการทำเสาเข็มเนี่ยแน่นอนมันวุ่นวายแต่บางครั้งเราไม่มีทางเลือกเราไม่มีทางเลือกอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราไม่มีทางเลือกเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ เสาเข็มนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนวิชาของ อาร์ ซี ใน part ของการออกแบบเนี่ยนะครับตัวเนี้ยออกแบบฐานรากเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับวิชา Foundation Engineering นะครับเพราะฉะนั้นผมจะไปสอนต่อในวิชา Foundation Engineering นะครับก็คือวิธีการคำนวณหาไอ้ตัว load capacity นะครับ load capacity ของดินนะครับในเพราะฉะนั้นในในในวิชานี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะกำหนดขึ้นมาเลยว่าดินเนี่ยมี load capacity มี bearing capacity เป็นเท่าไหร่นะครับมี bearing capacity เป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นหน่วยของ bearing capacity เนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นตันต่อเมตรกำลังสองนะครับเป็นหน่วยเหมือน pressure นั่นแหละหน่วยเหมือน pressure เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่าคำนวณยังไงนะครับอันนี้ไปเรียนใน foundation นะครับแต่ใน อาร์ ซี design เนี่ยนะครับเราเดี๋ยวจะให้ค่านี้มาเลย นะครับเพราะฉะนั้นผมพูดอีกอย่างหนึ่งโดยสรุปก็คือว่าฐานรากนะครับผมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือว่าฐานรากเนี่ยนะครับเราแบ่งออกมาเป็นสองประเภทก็คือฐานรากแผ่กับฐานรากเสาเข็มหรือบางคนอาจจะเรียกฐานรากตื้นกับฐานรากลึกนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเรียกว่าเป็นฐานรากตื้นหรือจะเรียกว่าเป็นฐานรากลึกเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับตัวที่เราเรียกว่าเป็น soil bearing capacity ขึ้นอยู่กับตัวที่เราเรียกว่าเป็น soil bearing capacity นะครับ capacity ก็คือความสามารถนะครับหรือถ้าภาษาไทยเนี่ยบางคนก็จะเรียกว่าเป็นหน่วยแรง ยอมให้นะครับก็จะเรียกเป็น หน่วยหน่วยแรงแบกทานยอมให้นะครับเราเรียกว่าเป็นหน่วยแรง แบกทาน ยอมให้ เห็นไหมครับ หน่วยแรงแบกทานยอมให้ โอเคไหมครับ bearing เนี่ยนะครับภาษาไทยเขาใช้คำว่าแบกทาน แบกทานโอเคไหมครับนี่คือภาษาไทยนะฮะภาษาไทยใช้คำว่าแบกทานนะครับ capacity ก็คือความสามารถนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะแปลกันตรงๆตามภาษาอังกฤษก็คือความสามารถในการรับแรงแบกทานของดินนะฮะแต่ว่าภาษาไทยที่เรามักจะใช้กันเนี่ยนะครับเพื่อแปลอย่างนั้นมันไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะครับมันเยินเยอะนะครับภาษาไทยที่เราใช้กันก็คือหน่วยแรงแบกทานยอมให้นะครับหน่วยแรงแบกทานยอมให้ โอเคนะเพราะฉะนั้นหน่วยแรงแบกทานยอมให้เนี่ยนะครับถ้ามันมีค่าสูงเราก็สามารถที่จะใช้ฐานรากตื้นได้แต่ถ้ามันมีค่าต่ำนะครับถ้ามันมีค่าต่ำหมดสิทธิ์ครับต้องใช้ฐานรากเสาเข็มอย่างเดียวโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ ผมจะ พูดถึงฐานราก ตื้นก่อนนะครับผมจะพูดถึงฐานรากตื้นก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะค่อยมาเป็นฐานรากเสาเข็มนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงในกรณีที่กรณีที่ นะครับ Q allowable เนี่ยนะครับมันสูงพอ สูงพอเพราะนั้นก็เลยจะใช้เป็นฐานรากตื้น เห็นไหมครับเป็นฐานรากตื้น ในกรณีที่เป็นฐานรากตื้น นะครับ เห็นไหมฮะเป็นฐานรากตื้นนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของฐานรากตื้นเนี่ยนะครับเราก็มาดูหน้าตาของฐานรากตื้นครับนี่ครับฐานรากตื้นก็คงเป็นแบบนี้ ครับเอามารับน้ำหนักจากตัวอาคาร นะครับ มารับน้ำหนักจากตัวอาคารนะครับ ก็หน้าตาอาจจะเป็นฐานสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ ถ้าผมวาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน นะครับ ถ้าว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งของตอม่อ ใช่ไหมฮะเป็นตำแหน่งของตอม่อนะครับ กติกาก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มดีไซน์ ก่อนที่เราจะเริ่มออกแบบผมจำได้ทุกครั้งผมจะพูดถึงกติกานะครับ กติกาของความหนาของกติกาของความหนาของ ของชิ้นส่วนโครงสร้างนั้น กติกาของขนาดเหล็กเสริม กติกาของ covering ใช่ไหมฮะ เราต้องมีกติกาก่อน เราถึงค่อยเริ่มออกแบบนะฮะ เพราะฉะนั้นมาดูกติกากันก่อนนะครับ กติกาอันที่หนึ่งก็คือว่า นะครับ กติกาอันที่หนึ่งเลย เวลาที่เราจะออกแบบฐานรากเลย อันที่หนึ่งเลยก็คือว่า covering ครับ covering ครับ ต้องมากกว่า เจ็ดจุดห้า เซนครับ เพราะว่า ไอตัว เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไอตัว นะครับ เพราะว่าตัวฐานรากเนี่ยมันสัมผัสกับดิน มันสัมผัสกับดิน ซึ่งดินเป็นวัสดุที่มีความชื้นครับ เพราะว่าดินมันดูดน้ำได้ใช่ไหมฮะ ดินมันเป็นวัสดุที่มีมีตัวที่เราเรียกว่ามี porosity มีความพรุนนะครับ พอมันมีความพรุนแล้วเนี่ย มันจะดูดน้ำเข้าไป มันจะดูดน้ำเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นพอมันดูดน้ำเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวมันชื้น เมื่อมันมีความชื้น ตัวคอนกรีตก็มีความชื้นครับ ตัวคอนกรีตก็มีความชื้น เพราะฉะนั้นคอนกรีตก็จะดูดน้ำ ดูดน้ำเข้าไป ดูดน้ำเข้าไป เมื่อดูดน้ำเข้าไปเรื่อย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 สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะไปทำให้อะไรครับ ไปทำให้เหล็กเป็นสนิมครับ เหล็กเป็นสนิมนะครับ มันไปทำให้เหล็กเป็นสนิม พอเหล็กเป็นสนิมเป็นไงครับ เมื่อเหล็กเป็นสนิมปุ๊บเหล็กมันจะเกิดการขยายตัวครับ เหล็กมันจะเกิดการขยายตัว พอมันเกิดการขยายตัวแล้วเป็นไงครับ มันก็ทำให้คอนกรีตแตกครับ มันก็ทำให้คอนกรีตแตก พอคอนกรีตแตกเป็นไงครับ ก็ทำให้การรับแรง เป็นไงครับ ประสิทธิภาพของการรับแรงก็ลดลง และท้ายสุดก็เกิดการวิบัติในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราป้องกันการเกิด สนิมในเหล็กนะครับ เกิดป้องกันการเกิดสนิมในเหล็ก หรือเรียกว่าการเกิด corrosion เนี่ยนะครับ อันนึงเลยก็คือฐานรากต้องมีขนาด ไอ้ขอโทษ covering ต้องมีค่า ไม่น้อยกว่า เจ็ดจุดห้า เซน มากกว่าไม่เป็นไร มากกว่าไม่เป็นไร แต่ห้ามน้อยกว่า โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น covering ตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็น covering ที่ไม่ใช่ covering ออกแบบนะครับ เพราะฉะนั้นเป็น covering ในการทำงานในแบบนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมมักจะย้ำประจำว่า เวลาที่เราดูในแบบเนี่ย ถ้าเราเห็นคำว่า covering ในแบบเนี่ยนะครับ มันคนละ covering กับดีไซน์นะครับ เพราะฉะนั้น covering ในแบบเนี่ยมันคือความหมายก็คือจากผิวล่างจนถึงอะไรครับ จนถึงเหล็ก จนถึงเหล็กปลอกนะครับ แต่เป็นไงครับ เวลาที่เราออกแบบฐานรากเนี่ย เราไม่ใส่เหล็กปลอกครับ เราไม่ใส่เหล็กปลอก เพราะมันทำงานยากนะครับ เราไม่ใส่เหล็กปลอกนะครับ เราจะไม่มีใครใส่เหล็กปลอกนะครับ คุณไปดูฐานรากได้เลยนะครับ ไม่มีใครใส่เหล็กปลอก เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราวัดกัน covering ก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่ครับ เหล็กเสริมอยู่นี่ครับเพราะฉะนั้น covering ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ต่ำตรงนี้นะครับ เป็นตัว C นะครับ ยังไม่ถึง center ของเหล็กนะครับ ยังไม่ถึง center ของเหล็ก ผมใส่ขนาดเหล็กเข้ามาก็ได้นะครับ คุณจะได้ไม่งง นะครับ ว่าตัวนี้ยังไม่ถึง center ของเหล็ก เป็นตัวถึงผิวล่างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปดีไซน์กัน เราก็ต้องเอาตัวนี้บวกเข้าไปอีก อะไรครับ ครึ่งหนึ่งของ diameter เหล็กนะฮะ ครึ่งหนึ่งของ diameter เหล็ก อันนี้คือข้อจำกัดนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือนะครับ ข้อกำหนดอันที่สองก็คือนะครับ นะครับ ตัวความลึกของคานนะครับ depth ของคานตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ก่อนถึงผิวบนของเหล็กเหมือนกันนะครับ ตัวตัวตรงนี้นะครับ ตัว depth เนี่ยนะครับ ถึงกึ่งกลางเลยนะครับ ถึงกึ่งกลางของเหล็กเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ถึงที่ ซี จี ของเหล็กนะครับ เราเรียกเป็น D นะครับ ตัว D ตัวนี้นะครับ ต้องมากกว่า สิบห้า เซน นะครับ ในกรณีของฐานรากแผ่ เห็นไหมครับ น้อยกว่านี้ไม่ได้ นะครับ น้อยกว่านี้ไม่ได้ นะครับ อันที่สามก็คือ D ตัวนี้ต้องมากกว่า สามสิบ เซน นะครับ ในกรณีของ